It's terrifying. That we're meant to be.
นี่นะทุกคนเราก็ได้สั่งของมาอีกแล้วนะครับเราก็จะมารีวิวกันนะทุกคน เราก็ได้สั่งไปแล้วนะสั่งไปแล้ว นี่เราจะมาดูกันนะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว แอบเห็นนิดนึง นี่โอ้โหหน้าตาก็จะมาออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ก็คืออะไรเรามาดูกันดีกว่า ก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะเก๋ๆนะฮะ คือเราแบบ ช่วงนี้เราแบบประดิษฐ์ตั้งโต๊ะ นี่หนึ่งเลยเนาะ นะฮะแล้วก็มาดูกัน อุ้ยสวยมากทุกคนนี่เป็นดวงจันทร์นะฮะ มาจ้าทุกคนต่อไปอย่างที่2นะฮะนี่เราก็เลยได้ตัวนี้มาในแบบว่า 8.8 ของ Shopee นะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไร แล้วก็สั่งจนไม่รู้นะฮะอันนี้ในราคาแค่8 บาทนะทุกคน เราขอแกะสักครู่นะ มันจะมาแล้วมา โอ้ย คือน้ำหอมนะทุกคนเราสั่งมา1อันนะเพราะว่า มันจำกัดแค่1อันนะทุกคนนี่เป็นน้ำหอมสั่งใน Shopee นะทุกคนในราคา8 บาท ใน เนี่ยทุกคนที่มัน 8.8 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แกะกินนะฮะ แกะเลยแกะเลยจ้า นี่ นี่นะทุกคน อ้าว นี่ โอ้ยสวยมากนะทุกคนนี่นี่นี่ นี่นะฮะ กลิ่นเป็นแบบของ เย็นๆนะทุกคน หอมมากนะฮะทุกคนนี่นี่ตัวนี้ทุกคนไปสั่งได้นะฮะที่ใน Shopee นี่นะทุกคนนี่ก็เรามาได้ในโปรใน 8.8 เหมือนกันนะทุกคน มันคืออะไรเราไม่รู้นะเราลืมแล้วนะทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะฮะ มาเลยอันนี้ในราคา8 บาทนะทุกคน ของใน Shopee อ๋อ กระดาษทิชชู่ยังสั่งอะครับทุกคน นี่นะคะเราได้กระดาษทิชชู่มาในราคา8 บาทนะครับน่ารักมาก ตอนที่4กันเลยนะทุกคนนี่อันนี้เราได้มาในราคา14 บาท อันนี้น่าจะเป็นแมสนะคะทุกคนแมสสีดำนะฮะ มาดูกันดีกว่าทุกคน ว้าวแมสถ้าใครอยากได้ราคาตอนที่4กันเลยนะทุกคนนี่อันนี้เราได้มาในราคา14 บาท อันนี้น่าจะเป็นแมสนะคะทุกคนแมสสีดำนะฮะ มาดูกันดีกว่าทุกคน ว้าวแมสถ้าใครอยากได้ราคาตอนที่4กันเลยนะทุกคนนี่อันนี้เราได้มาในราคา14 บาท อันนี้น่าจะเป็นแมสนะคะทุกคนแมสสีดำนะฮะ มาดูกันดีกว่าทุกคน ว้าวแมสถ้าใครอยากได้ราคาถูกแบบนี้นะฮะคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย นี่เป็นแมสดำสองข้างนะทุกคนอันนี้ได้ราคาแค่แบบ14 บาทแต่ต้อง50 ชิ้นนะทุกคน นี่50 ชิ้น นี่น่ารักมากเย่ไปดูอันต่อไปเลยครับทุกคน มาจากทุกคนต่ออันที่5นะฮะเป็นแบบซองบ้างนี่อันนี้ก็ได้ในลดราคานะทุกคนอันนี้ก็ เท่าไหร่21 บาทอันนี้ได้ราคา21 บาทเรามาดูกันนะทุกคนว่ามันคืออะไร อุ๊ย กลัวโดนน้องอ่ะ นี่ไงอยู่ดีๆก็โดนละ อ๋อเป็นสีนะทุกคน คือเราอะ เห็นไหม ตามจริงอะสีมันอันละ40 บาทใช่ไหมทุกคนแต่เราได้มาในราคาแค่21 บาท อันนี้นะฮะเป็นสี สวยมากเพราะเราชอบระบายสีอะไรเรื่อยๆเราก็เลยซื้อมาเก็บไว้นี่น่ารักมากต่อที่ชิ้นที่6นะทุกคนนี่เลยเป็นอันนี้นะฮะ อันนี้ก็ในราคา23 บาทนะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร ว้าว อุ๊ยอ๋อ ลงนะ23 บาทเองนะทุกคนแบบนุ่มๆมาก นุ่มดาวมากดูสวยมาก น่ารักอันนี้ไปสั่งกันได้นะฮะทุกคนนี่ โปร 8.8 แต่ว่านี้23 บาทนะฮะทุกคน นี่กล่องที่10เอ้ยกล่องที่7แล้วนะทุกคนเป็นกล่องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเรามาดูกันดีกว่าทุกคน มันคืออะไร นี่คือพระเอกของเรานะฮะกล่องใหญ่ที่สุด แกะเลยแกะเลย โอ้ยพระเอกของเรานะฮะทุกคนเราเห็นเขารีวิวตามพวก TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจัดมาเลย กล่องนึงฮะ เรามาดูเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะฮะทุกคนนี่ เป็นสบู่รับจ้า เห็นไหม Oh my god my god นี่เป็นสบู่ลับนะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลยจ้ามาต่อจ้าเมื่อกี้นะ นี่เราก็มาแกะเลยเฮ้ย แกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้เลย แล้วเราจะมาดูผลกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้นะ แบบถ้าลองใช้หมดขวดเนี่ย ผลจะเป็นยังไง จะขาวขึ้นเหมือนที่เขารีวิวไหม นี่ ในกล่องนี้มันก็จะมีเป็น น้ำนี่แล้วก็สบู่นะฮะ นี่ แกะมาก็มีแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ เลยนะฮะ ใครอยากดูการอัปเดตก็รอติดตามเลยนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบแล้วนะทุกคน ใครชอบคลิปแบบนี้รีวิวของแบบนี้ 7 อย่างแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่อง Spy Cooler ด้วยนะครับ นี่ก็คือของทุกอย่างที่เรา สั่งมา 7 อย่างนะฮะ ใน Shopee 8.8 นะครับทุกคน นี่ก็แบบมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นี่ใครอยากดูในการอัปเดตของสบู่ก็ กดไลค์ด้วยนะจ้า บ๊ายบายจ้า